ค่ะวันนี้จะพามาดูทุ่งทานตะวันกันนะคะ ที่ริมคลองฉวาง ตรงนี้คือริมคลองฉวางอยู่ตรงอำเภอ บ้านนาสารนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งนะคะ ที่ว่า เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวนาสาร แล้วก็ของนักท่องเที่ยว มีทุ่งทานตะวันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น คลองฉวาง สวยมากเลย
ไปยืนข้างดอกไม้ไปเลยข้าง
เป็นข้างล่าง
สวยงาม สวยงามมาก
คนเหรอ
ทั้งคนทั้งดอกไม้
บ๊ายบาย หมด